คุณเคน บอกว่าได้ข่าวว่ารักษาการนายกยื่นทูลเกล้ายุบสภาแต่โดนปัดตก แม่ว่าไงครับช่างหัวมัน อันนี้พูดตรงๆนะ พูดตรงๆว่าช่างหัวมันกำลังเรียกร้องให้ทหาร ประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศพวกมันจะได้ตกงานกันหมดไม่มีงานทำ เราก็ให้ รบกับเขมรให้มันจบๆไปเลย ถ้าเรายังมารออย่างนี้แล้วรอเขมรแย่มาแล้วเราค่อยตอบโต้อะเขมรมันไปซื้ออาวุธมาจากเกาหลีเหนือแล้วนะ จะมายิง เอฟ สิบหก ของเรากับกิฟเพนนะ เราจะตายเยอะถึงวันนั้นนะ ทหารกับประชาชนจะตายเยอะ เป็นห่วงเรื่องนี้ที่สุดเลย ส่วนไอ้ที่ว่านักการเมืองใครจะมาเป็นนายกใครจะมาเป็นอะไรกูเกลียดพวกนี้ว่ะ กูหมั่นไส้มากกูอยากให้ทหารประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็ให้พวกมันตกงานให้หมดเลยสักสิบปีมันจะได้เลิกงี่เง่า ปาวานเกยเตอร์มอง เอฟ ซี ไม่ให้มีล้านคนช่วยกันคนละสิบบาทช่วยแม่ลงสมัครมีมากให้มาก <laughs> ปาวานเกยตื้น มันยื่นยุบสภาก็ไม่ให้ยุบก็ตีกลับ ไม่รู้ข่าวเท็จหรือข่าวจริงถ้ามันเป็นข่าวจริงก็ให้อนุทินเป็นนายกไป แต่ฉันกำลังลุ้นให้ทหารประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศทุกวันนี้เขาประกาศไปเจ็ดจังหวัดไง มันจะได้ลบให้มันจบๆไปไงเข้าใจหรือเปล่าปาวานเกยตื้น อ่าอะไรนะ นุช นุชอะไรอ่ะสุนีชอบบอกว่าทำไมไม่ลุยมันก่อนก็รัฐบาลเขาห้ามไง ก็กำลังลุยมันจะกำลังจะชนะละไอ้เหี้ยโดนัลด์ทรัมป์โทรมาหาไอ้ภูมิธรรมบอกว่ามึงต้องหยุดรบนะ เพราะว่าไม่งั้นกูจะไม่คุยเจรจาภาษีกับมึงอ่ะ อ่าเสือกไปเชื่อมันทีนี้มันให้ทุกประเทศ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเราเลยเดี๋ยวโดนไอ้โดนัลด์ทรัมป์หลอก ทีนี้ไอ้ภูมิธรรมก็รีบโทรไปบอกทหารมาหยุดหยุดหยุดห้ามรบ <laughs> ทหารก็หยุดพอหยุดปุ๊บ หยุดปุ๊บไอ้เหี้ยฮุนเซนน่ะเพราะมันกำลังจะแพ้แล้วไง มันเป็นคนโทรฮุนมันเนี่ยโทรไปหาฮุนเซนน่ะโทรไปโดนัลด์ทรัมป์บอกกูยกท่าเรือเรียมให้มึงเลยให้มึงเป็นฐานรบเลย รบกับจีนเลยแต่ขอให้มึงช่วยกูหน่อยช่วยไปเจรจากับประเทศไทยให้หยุดรบ เพราะมันไม่มีอาวุธอาวุธมันหมดกระสุนปืน บี เอ็ม สองหนึ่งมันหมด โดรนมันก็ไม่มีเนี่ยมันได้เงินมาแล้วเนี่ยมาสั่งโดรนมาหมื่นตัวแล้วมันก็เอาเงินแสนล้านเนี่ยไปซื้ออาวุธจากเกาหลีเหนือเนี่ยเขามาส่งมาละ เนี่ยทางตอนนี้ทหารไทยเราจะตายเยอะละเพราะอาวุธมันทันสมัยไง เนี่ย แล้วก็แล้วก็มาจากไอ้ทักษิณไปลงทุนอยู่ใน เขมรเยอะมากหลายหมื่นล้านก็เกรงใจ แล้วก็ไอ้ธนินเจียรวนนท์แม่งก็ไปลงทุนในเขมรหลายหมื่นล้าน นะมันเส้นใหญ่มันก็ทำธุรกิจร่วมกับผู้มีอำนาจสูงสุด พอโทรคุยกันได้ ก็ไม่อยากให้ให้ให้ลุยไงเพราะธุรกิจเขาเสีย แล้วก็เสี่ยเจริญสิริวัฒนพานิชเบียร์ช้างก็ลงทุนในเขมรตั้งหลายหมื่นล้าน ปตท.ยังไปลงทุนเลย มีกาแฟอเมซอนหกร้อยกว่าสาขาบางจากยังไปลงทุนเลยมีกาแฟอินทนิน บ้านปูบริษัทมหาชนก็ไปลงทุน เรื่องพลังงานแม้กระทั่งน้ำตาลมิตรผลยังไปลงทุนเลยพลังงานในเขมร เซ็นทรัลก็ไปลงทุน พวกเจ้าสัวรวยๆพวกนี้มันไปลงทุนในนั้นเยอะ แล้วก็นักการเมืองของเราก็ไปลงทุนเปิดบ่อนคาสิโน อดีตนายพลที่เป็นทหารก็ไปลงทุนนายตำรวจที่เป็นนายพลก็ไปลงทุนเปิดคาสิโนในในเขมรนะ มันไม่อยากให้ลบถ้าลบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะแบบทำทำให้คาสิโนมันเสียหาย มันก็เสนอเงินให้ทหารห้าพันล้านว่าอย่าลบได้ไหมอย่าไปแบ่งกันเพราะว่าถ้าลบเนี่ยยิง เอฟ สิบหก กิฟเพนอะไรไปอ่ะคาสิโนของพวกมันจะเสียหายหมดพังลาบเป็นหน้ากองไง แต่ตอนนี้ที่แม่ทัพภาคหนึ่งเขาเริ่มมีประชาสัมพันธ์ออกมาแถลงข่าวแล้ว เขาก็บอกว่าเขาปิดทองหลังพระเขาเป็นคนไม่ชอบหาแสง เขาจะทำอะไรเขาก็ทำเลยตอนนี้เขาก็ทวงดินแดนคืนให้ตั้งเยอะตอนนี้เขาเอารถถังละหันปืนไปยังคาสิโนตรงปอยเป็ดเลย ที่แม่เคยไปยืนด่าตรงนั้นฝั่งฝั่งตรงข้ามเป็นปอยเป็ดด่านสระแก้วอะ ตรงอรัญนั่นน่ะเขาหันกระบอกปืนไปทางนั้นเลยนะรถถัง วันนี้แม่ทัพภาคหนึ่งเขาส่งโฆษก ยศพลตรีอะมาแถลงข่าวแล้ว เพราะเขาไม่แถลงข่าวไงแล้วคนก็เข้าใจก็ผิดคนก็ด่าเขาทั้งประเทศไง ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว User สามสองห้า คอมเมนต์ว่าชาไทยไล่รับวันนี้ค่ะลองแล้วอร่อยมากค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ชาไทยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ทำแล้วค่ะเพราะว่า มันขาดทุนค่ะแล้วฉันก็หมดตัวแล้วไม่มีเงินจะมาขาดทุนค่ะ เนี่ยเดี๋ยวขายชามะนาวหมดไฟเบอร์หมดก็เลิกขายเลยค่ะ แล้วต้องไปหาอาชีพอื่นทำแล้วค่ะ เพราะว่ามันเจ๊งตั้งล้านกว่าบาทค่ะ ทำไม่ไหวค่ะเพราะเราขายเนี่ยขายขาดทุนค่ะ History หนึ่งสองห้าสองบอกว่ากัมพูชากลัวทหารเรือไทยใช่ เป็นทหารที่รบเก่งที่สุดเป็นอันดับสามของโลกนะของโลกนะ ทหารเรือเนี่ยของเราอันดับอันดับสามของโลกวันนั้นฉันไปไปไปให้ไปเยี่ยมมาแล้วไง ฐานบ้านชำรากนั่นน่ะทหารพรานน่ะ ในวิกโยธินน่ะนาวิกโยธินน่ะนยที่ฉันเอาขนมไปให้ ที่จังหวัดตราดน่ะ เป็นนักรบที่เก่งที่สุดเป็นอันดับสามของโลก เข้าใจหรือเปล่าแล้วทหารอากาศของเราก็เก่งมาก เก่งมากเลย แต่ว่าเขาอะ มีเครื่องมือที่ทันสมัยไงอันนี้ต้องยกเครดิตให้พรรคเพื่อไทยนะเขาแต่งตั้งอนุทินมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะแล้วอนุทินเป็นคนเซ็นอนุมัติ ให้เอา เอฟ สิบหก เนี่ยไปอัปเกรด แล้วก็ได้มาใช้รบในครั้งนี้เลย ฉันถึงบอกว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะยังไงมันก็ดีกว่าภูมิใจไทย ดีกว่าพรรคประชาชน ก็มีผลงานเยอะ เออถึงแม้เขาจะให้แบบพลเรือนไปคุมกระทรวงกลาโหมนะแต่ทั้งสุทินทั้งไอ้ไอ้บิ๊กอ้วนภูมิธรรมทหารเขารักนะ ทหารเขารักเพราะว่าทั้งสุทินและภูมิธรรมสุทินน่ะเป็นครูภูมิธรรมก็เป็นอดีต นักศึกษาเคลื่อนไหวเนี่ย เขาให้เกียรติทหารเขายกมือไหว้ทุกคน แล้วทหารรักเพราะเขาให้เกียรติทหาร แอปเปิลบอกว่าแม่คิดว่ากัมพูชาจะโดนตัดตัดอะไรเรา ล่าสุดมันไปหาจีนในฮุนมาเน็ตจีนให้มันเก้าสิบล้านบาทให้ฟรีเลยนะบอกว่าเอาเงินนี้ไปซ่อม ประเทศมันที่โดนรบกับเราดูสิ แต่ประเทศเราอ่ะตอนไอ้ประยุทธ์ไอ้เฮี้ยเนี่ยโง่ เป็นนายกอ่ะมันให้ไอ้คนที่แบบใส่แว่นตาที่เป็นเนติบริกรอ่ะ ทุนจีนสีเทามาทำผิดในบ้านเราแล้วจับได้แล้วยึดทรัพย์มาห้าร้อยล้านให้ไอ้คนที่ใส่แว่นน่ะเนติบริกรน่ะเอาเงินไปประเทศจีนไปคืนให้จีนห้าร้อยล้านน่ะ กฎหมายไทยว่าไอ้เงินที่มันทำผิดกฎหมายที่เราจับใครก็ตามอ่ะต้องตกเป็นของแผ่นดินน่ะแต่ไอ้เหี้ยประยุทธ์เสือกเอาเงินห้าร้อยล้านซึ่งเป็น ภาษีของพวกเราเนี่ย ให้คนใส่แว่นน่ะเนติบารกรน่ะ ไปคืนจีนน่ะจีนงงไปหมดเลยคือห้าร้อยล้านมันไม่ได้ใหญ่สังเขาเราเขาเป็นมหาอำนาจแต่เขางงว่าเอ้าทำไมมึงต้องมาคืนกูวะ เพราะกฎหมายบ้านมึงมันต้องตกเป็นของแผ่นดิน ไอ้ประยุทธ์เป็นเหี้ยมันโง่ ครูไหนจันทบุรีบอกอยากได้ประยุทธ์กลับมา ฟุตบอล สวัสดีครับอ้าว ก็ไม่แน่ทักษิณก็อาจจะเดินเกมต่อก็ได้อ่ะตีกลับเหรองั้นกูขอนายกพระราชทาน ก็คือขอประยุทธ์เนี่ยเพราะประยุทธ์เป็นองคมนตรี ต้องเป็นรอสิบพระองค์ท่านพระราชทานมา ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรปลาถั่วเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว อืมมีคนเป็นตัวอักษรอะไรเนี่ยมองไม่เห็นว่าประยุทธ์มาเขมรก็ใช่สิ ใกล้สามปอนี่แหละมันมีผลประโยชน์ มันอนุญาตให้สร้างบ่อนในจังหวัดบุรีรัมย์ด่านสายตะกูน่ะในตอนที่มันเป็นนายก อนุญาตให้สร้างบ่อนคาสิโนช่องสงามก็ตอนที่มันสามคนเป็นนายกสามปอเนี่ย แล้วถ้าประยุทธ์มาเนี่ยโอ้โหสบายฮุนเซนเลย เผลอๆจะสั่งทหารว่าที่ยึดได้สิบเอ็ดจุดยกให้มันเผลอๆจะสั่งทหารว่า ไอ้ฮุนเซนอยากได้ ไอ้เกาะอะไรนั่นเหรอเกาะ อ่าวไทยอ่ะที่ว่าเป็น ใกล้ๆเกาะกูดอ่ะที่มีแหล่งน้ำมันและก๊าซอ่ะเผลอๆเซ็นยกให้มันเลยนะ เซ็นยกให้มันเลย เท่ากับทหารตายสิบแปดคนบาดเจ็บหกร้อยหกสิบหกคนขาขาดหกคน เจ็บฟรีตายฟรีรบมาแทบตายแต่โดนมันไอ้ประยุทธ์สั่งคืนให้กับเขมรหมด นโยบายไอ้ประยุทธ์ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว เออนี่ชื่ออะไรนะ คอน ประเสริฐบอกว่าแม่ครับแล้วพรรคประชาชนเขาคิดหรือว่าพรรคภูมิใจไทยจะช่วยเรื่องสี่สิบสี่สส อนุทินเหรอมันไม่เคยช่วยใครเลย กูรู้จักมันดีเลยคนนี้ ตอนที่ ปี ห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสองหรือไงเนี่ย มันฉันช่วย ผู้หญิงคนหนึ่งพาลูกไปถอนฟันที่จังหวัดพิษณุโลกไอ้นครสวรรค์ แล้วลูกเป็นเจ้าชายนิทรา แล้วฉันก็จ้างทนายห้าหมื่นบาทฟ้องให้มันเพราะตอนนั้นฉันยังไม่ได้เป็นทนาย ฟ้องให้มัน แล้วก็ปรากฏว่า ชนะคดีได้มาสี่ล้านกว่า แล้วเราก็แบบพาแม่ของเด็กคนนี้ไปเช่ารถตู้อะไรเช่าโรงแรมให้มันนอนน่ะ เพื่อที่จะเอาเด็กไปประท้วงว่าให้กระทรวงเนี่ยอย่าอุทธรณ์ถ้าอุทธรณ์มาหลายปี ให้จ่ายมาเลย และไอ้อนุทินเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข แล้วมันเหี้ยมาก มันเอาเงินยัดสองหมื่นให้แม่เด็กแล้วหันกลับมาด่าแม่ลีน่า ว่าแม่เนี่ยเหี้ยมากเป็นคนบังคับให้มันเอาลูกมาประท้วงที่กระทรวง เราช่วยมันมึงจะได้เงินทันทีมึงไม่ต้องรอเขาอุทธรณ์อุทธรณ์ไม่รู้จะแพ้หรือชนะ เนี่ยที่ฉันรู้เพราะว่านักข่าวไทยรัฐก็โทรมาบอกฉัน แม่เด็กอ่ะหันกลับมาด่าฉันให้นักข่าวฟังทั้งหมดไปลงข่าว บอกว่าฉันอยากดังไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้สรยุทธ์ก็ไปอ่านไอ้กนกก็ไปอ่านตอนนั้นไอ้กนกกับสรยุทธ์มันจัดด้วยกันอยู่ช่องสามและช่องเก้า ฉันบุกไปกระทรวงสาธารณสุขจะไปตบมันเลยนะแต่มันไม่อยู่นะ มีแต่หน้าห้องอ่ะแล้วก็มีตำรวจกับรปภมากันตัวฉันออกไปจากกระทรวง ฉันโมโหมาก แล้วช่วยคนนะแล้วอีแม่เด็กนั้นก็ ทรยศหักหลังเนรคุณนะ ตอนหลังมันได้เงินไปมันก็ไปหมดนะเราไม่ได้ไปยุ่งกับมันเพราะมันเป็นคนไปรับเงิน จากกระทรวงสาธารณสุขจากศาลนะ แล้วก็ ขับคำขอบคุณสักคำก็ไม่มีนะ ฉันเจอมาแล้วฉันรู้จักมันดีไอ้อนุทินเนี่ย เธอรู้หรือเปล่าสิบเจ็ดปีก่อน สิบเจ็ดปีก่อนกูบุกจะไปตบมันเลยที่กระทรวงสาธารณสุข คนแบบพระเสริฐบอกตอนนี้พรรคประชาชนเขาคงจะคิดว่ายิงปืนนัดเดียวในนกสองตัวไม่ว่าไหมไม่ มันไม่ได้นกเลยนะ มันสูญพันธุ์ เพราะว่าแทนที่มันจะได้พันธมิตรเป็นพรรคประชาพรรคพรรคเพื่อไทยนะที่จะเอามันมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลทุกครั้งไม่ได้ละ เพราะว่าไปสนับสนุนไอ้อนุทินไม่ว่าแต่ตอนเช้าแถลงด่าพรรคเพื่อไทยด้วยว่าที่สนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเพื่อที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นตัวทำลายประเทศชาติที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ทำลายอะไรวะ มันเป็นสองปีมันทำให้ประชาชน ได้ตั้งเยอะตั้งแยะ เศรษฐกิจไม่ดีโทษพรรคประชาเพื่อไทยไม่ได้มันทั่วโลกมันมีสงครามโลกครั้งที่สามมันเกิดขึ้นแล้วแต่มันยังไม่ได้กระทบกับเรา แล้วก็สงครามเขมรครั้งนี้ไม่ได้ผิดจากอุ๊งอิ๊งนะ ไอ้ฮุนเซนมันวางแผนเขาดูจากแผนที่ดาวเทียมมันดูได้เดี๋ยวนี้ มันเตรียมการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะไปโทษอุ๊งอิ๊งได้ยังไง ไอ้ฮุนเซนมันวางแผนไว้ แค่นั้นแหละ แล้วมันเป็นคนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเผาศาลาตีมุกก่อน เสร็จแล้วก็ยิงยิงตอนตีห้าวันที่ยี่สิบแปดพฤษภา ยิงตอนตีห้ามายังทหารของเราเราก็โต้ตอบไป มันยิงมายี่สิบกว่านัดแล้วเราก็โต้ตอบแล้วฝ่ายมันตายหนึ่งบาดเจ็บสี่แล้วมันก็ขุดหลุมเพาะ แล้วมันก็เพิ่มกำลังทหารเพิ่มเครื่องยิงระเบิดอะไรทุกอย่าง ตอนนี้ทางเราก็เลยไม่บอกว่าเอาอย่างนี้ปิดด่านเลยมันจะได้ไม่ลบ พอมันปิดด่านปุ๊บ อุ้งมันมันอุ้งอิงก็โทรหามันไงไปอ้อนมันว่าอย่าลบเลยจะให้เอาทำอะไรก็บอกมา แล้วไม่คิดว่ามันจะอัดเสียง แล้วเสร็จแล้วก็มาปล่อย แล้วเราก็ไม่คิดว่า ไอ้ไอ้ศาลรัฐธรรมนูญจะไปตัดสินเข้าทางไอ้ฮุนเซน ทั้งทั้งที่ก็เป็นศัตรูกับเราเขารบกับเรา มันวางแผนจะยึด ไอ้ตรง อ่าวไทยอ่ะที่มีบ่อน้ำมันกับก๊าซอ่ะ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วช่วยในการขับถ่าย ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ยำแซ่บสารคามบอกแม่สอบอนุญาตทนายความยากไหมไม่ยาก เธอไปซื้อแนวข้อสอบเก่าสภาทนายความมีขาย แล้วเธอฝึกเขียนฝึกเขียนทั้งเล่มนั่นน่ะมันออกอยู่ในนั้นแหละ จริงๆ เธอฝึกเขียนเลยไปเอาแบบฟอร์มจากศาลฟรีได้เลยแล้วก็ฝึกเขียนฝึกเขียนฝึกเขียน ถ้าเธอเขียนเป็นแล้ว สอบออกมาอะไรเธอทำได้หมดเธอท่องเลยประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วิธีพิจารณาความอาญาและวิธีพิจารณาความแพ่ง สี่อย่างนี้ถ้าเธอท่องได้หมด เธอสอบได้ เพราะมันจะเขียนได้ไง แต่ถ้าท่องไม่ได้มันสอบไม่ได้เพราะมันเขียนไม่ออก มันเดาไม่ได้ไง มันต้องเขียนบรรยายอธิบายอ่ะเหมือนร่างคำฟ้องอ่ะ แต่ถ้าคนเป็นทนายมันสบายไงมันไม่ใช่สอบกูก็เปิดคอมดูเลยดูตัวอย่างเก่าเปิดสมุดดูเลยก๊อปปี้มาใส่เลย แต่เราสอบมันไม่ได้ไง สอบมันต้องแบบใช้สมองเข้าไปใช่ไหมไม่มีโพยใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องท่องให้ได้ก่อน